เออ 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 องค์พระ วิษณุกรรมผู้ล้ำ เลิศ ลูกขอเถิดพระคุณ บุญญารา ศี โปรดจุนเจิมเสริมทรง โรงพิธี ยาวรีสามสิบหกห้องตามต้องการ ที่ประทับ รับรองของเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้าเฝ้าประสาน พระฤาษี ชีไพร มาในงาน โปรดประทานความเมตตา แก่ ข้า เถิด ผลิตตัวนะเมตังสเมตัง พระทัน ตา อวิจิตาจิตตังปริตังพระนัน ตุ สักเค กา เมจรุปิ สิหรตเท จันทริเค วิมัน เน ทิเประเท จาคาเม ตรุวนะคาเน เคหวัตโทเมเขเต ภุมมาชยันตุเท วาชลธาราวิสเม ยะขะ ธรรมพระนาคา ดิทันตา อาสันติเก ยัง มุนิรวจนังสาทะโวเมสุนันเนตุ ธัมมัสนะสวนกาโล อายัม พระทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตะธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตา เอ พอจบ สักเค เทวดา ก็เลยขับเสภาเรียกร้อง ก้องเว หน เทวดา น้อยใหญ่ ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยัง มา อีกทั้ง พระยานาค และคน ท่าน รู้ว่าบ้านนี้ มีงานรีบมา เทวดา บนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ได้เสด็จ ลงมา โอยพร ชัย อีกทั้งพระยาครูด อยู่บนวิมานชิมพลี ได้ยินเสียงอ่านองค์การเชิญดีเพราะนาค นา เสด็จจากวิมานบน บินว่อน ร่อนลงมา อากึกกองนภา โอยพรเออ ชัย อีกทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์ อันแกล้วกล้า พอได้ทราบข่าวสารมีทันช้า รีบเสด็จลงมา โอยพร นับ ชัย เทวดา น้อยใหญ่ ที่ได้มา ได้เหาะขึ้น ศาลเพียงตาประทับ ที่พระศิวะกับแม่อุมา มิชา ที ประทับบนยอดแม่บายสีแล้วจึงหยิบคนโทนน้ำ อมฤต ประพรมทีละนิด ทุกทวนเออนา พันธพินโทนเอ้ยอยู่ที่ไหน อย่าได้ช้า รีบทำเพลงสาธุการต้อนรับเราถวยเทพพยดา โดยทัน ได้พ่อครูใหญ่ช่วยทำเพลงสาธุการณบัดนี้ ปีภาคและนาดกลองกองข้องละกังโหมบรรเลงเลยนะครับเนอะ พี่น้องชาวบ้านช่วยกันโฮเตเนอร์ชัยโย ฮือโฮฮือโฮฮือโฮ ชัยโย ฮือโฮฮือโฮฮือโฮ ใครโหขอให้โชคดีนะครับชัยโย ฮือโฮฮือ